สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ คอท่อนะครับผมคอท่อน็อตท่อนะครับวันนี้ เข้าเรื่องเลยน็อตท่อนะครับที่มัน หวานนะครับผมที่มันหวานอยู่ใต้เนี้ยนะฮะ อ่าอยู่ใต้คอท่อนี้แหละนะครับ ที่มันหวาน อ่าที่มัน เสาโดยมากเหลือเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ ก็ร้านไหนก็ไม่ค่อยรับทำนะอ่าเดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับเผื่อจะทำเองได้บ้างนะครับผมคืออย่างนี้นะครับคือเข้าเรื่องเลยนะฮะ คือผมก็จะใส่เบอร์ใหญ่กว่าเดิมเนาะ เนี่ยมันปกติมันจะ เล็ก ไซส์นี้เป็นเบอร์ สิบเอ็ดนะ นี่เป็นเบอร์สิบเอ็ดอันนี้เป็นเบอร์ สิบสองนะครับผม นี่เป็นเบอร์สิบสองมันจะใหญ่กว่านี่หมวกหมวกก็ใหญ่กว่านะครับ อันนี้เป็นของพวกเวฟนะครับที่มันใหญ่ขนาดนี้เป็นของเวฟ เวฟร้อยสิบเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับจะใหญ่แบบนี้นะฮะแต่ว่าของคลิกมันจะเล็กแค่นี้นะครับ แต่นี้แต่ทีนี้เนี่ยมันชอบหวานนะครับมันชอบหวานอยู่ตรงในเนี้ย นะฮะมันจะเป็นเกลียวหลุดออกมาเลยนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการ ต๊าปเกลียวใหม่นะครับจะต๊าปเกลียวใหม่ด้วยด้วย ด้วยเบอร์นี้แหละนะเห็นนะ เบอร์สิบสองนะครับผมเป็นเกลียวเบอร์สิบสอง มันเป็น เอ็ม แปด เอ็ม แปด หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เอ็ม แปด หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เนี่ย น็อตทั่วไปเบอร์สิบสอง นะฮะนี่ไขเข้าได้สบายๆนะครับ ใส่เบอร์ใหญ่กว่าเดิมนะครับเราขยับไซส์เหมือน เสื้อสูบนั่นแหละนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเกลียวเดียวกันนะครับผมเนี่ยนะฮะ กองผมรั่วอยู่รูหนึ่งนะครับมันเสา มันแหว่งไปนะครับมันไม่ได้ใช้ อันหนึ่ง ก็เลยอยากจะมาทำให้ดูว่าจะจะต้องทำยังไงนะฮะเนี่ย ใหญ่กว่ากันนะครับ เบื้องต้นนะครับผมก็ใช้สว่านนะ สว่านนี่แหละนะครับเนี่ย อาจจะให้ดูก่อน อาจจะมืดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันอยู่สูง นี่นะผมก็ทำการเอียงรถแบบนี้นะครับเอียงรถโดยการยกตัวนี้ขึ้นนะครับ เอียงไว้ฝั่งนู้นนะครับเอียงให้มันเอียง ไม่ให้มันล้มนะมัดเบรกไว้นะครับมัดเบรกด้านหน้าไว้ ไม่ให้ล้อมันเลื่อนนะเอามาตรงนี้นะครับ มันอาจจะมืดหน่อยนะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ผมหามุมก่อนนะฮะ จะมองเห็นบ้างเปล่าไม่รู้ ก็จะพอมองเห็นบ้างเนาะ เนี่ย ใต้ล่างนู่นแหละนะครับ เนี่ยผมก็จะใช้ สว่านนี่นะ เจาะเข้าไปในรูนี่นะ รูไหนที่มันเสียแล้วก็ใช้สว่านนี่นะ ยิงเข้าไปนะครับ แต่ว่าสว่านมันต้องมันต้องเล็กกว่า มันต้องเล็กกว่าอันนี้นะ สว่านมันต้องเล็กกว่าเกลียวนะครับ อ่ะมันต้องเล็กกว่า อันนี้ เอ็ม แปด ตัวนี้ก็น่าจะต้องเป็น เอ็ม หก นะ สว่านนะครับ เนี่ยเราก็ต๊าปเข้าไปพอได้พอได้พอได้แบบนี้แล้วนะครับ พอได้รูแล้วนะเราก็ นี่ มันเป็นตัว ไอตัวต๊าปที่ผมซื้อมาจากเน็ต จาก Lazada แล้วนะตัวนี้นะตัวจับ ตัวจับดอกต๊าปนะครับเนี่ย แต่ว่าเหลี่ยมเนี่ยผมทำขึ้นมาเองนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ ปกติมันจะเป็น อ่ากลมๆแล้วก็จะมีเหล็กสอดตรงนี้นะแต่ทีนี้เนี่ยผมได้เอามาประยุกต์นะครับ เอามาอ่าเจียออกนะครับผมฝั่งนี้ก็เจียฝั่งนี้ก็เจียเจียให้มันครบให้เป็นหกเหลี่ยมนะครับแล้วผมก็ใส่เป็นเบอร์สิบสอง แบบนี้นะครับนี่ นี่นะ แบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นสี่ทางเลยตัดทิ้งไปนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะมีแรงหมุนนะเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับไกลๆหน่อยอ่าอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ หวังว่าน่าจะพอมองเห็นเนาะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ขออภัยนะครับก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่แบบว่า เกลียวมัน หวานนะเกลียวมันหวานเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับนี่ เราเจาะรูเข้าไปแล้วนะครับขยายรูขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็ใส่ หน้าที่เราผลิตขึ้นนะครับนี่ เป็นตัวสามทางมันจะมีเบอร์สิบ เป็นตัวสี่ทางก็ได้นะครับมันจะเป็น เบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่เบอร์สิบอ่าแล้วก็เบอร์แปดนะครับ หรือว่าใครถนัดใช้เป็นเบอร์สิบเบอร์อะไรก็ได้แล้วแต่ขอให้มันจับ ตัวนี้ได้นะเนี่ยผมทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ตัวยาวมันก็มันจะถึงพื้นนะเนาะหมุนไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ตัวสั้นๆนะครับสั้นๆที่พอจะหมุนได้นะ เนี่ย เบื้องต้นผมก็จะตาผมก็จะหยอดน้ำมันก่อน เนี่ย ผมก็จะหยอดน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้นะ แล้วก็จะ อาจจะมองไม่เห็นนะตรงนั้นอ่ะ นี่ แล้วก็หมุนหมุนหมุน เห็นไหม เห็นไหม อ่าเนี่ย นะ ค่อยๆหมุนต๊าปเกลียวเข้าไปนะครับ เอาแค่สุดนะเอาแค่สุดไม่งั้น ดอกต๊าปหักแน่นะเนี่ยผมคาไว้อย่างนั้นแหละนะครับผมคาไว้ให้ดูนะครับ นี่ แบบนี้นะ สุดแล้วนะครับ เอาแค่สุดพอนะครับ แล้วก็หมุนออกมานะ นี่ นี่ มันก็จะได้คาบลง เอ่อ มันก็จะได้คาบไอ้ เขม่าติดออกมานะครับ นิดหน่อยเพราะผมลองต๊าปรอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้น่าจะ แทบไม่มีแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้แหละนะครับในการในการ ต๊าปเกลียวผมเชื่อว่านะครับรถรถของ หลายๆท่านอาจจะเป็นเหมือนรถผมก็ได้นะครับเพราะว่า ถอดอยู่บ่อยๆนะครับถอดอยู่บ่อยๆแล้วมันชอบหวานนะครับ แต่ว่าถ้าไปร้านอื่น ร้านที่รับต๊าปเกลียวแท้ๆเขายังไม่รับต๊าปนะครับเขาบอกว่าต้องถอด ฝาสูบออกมาแล้วค่อยต๊าปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอันนี้ผม ได้ประยุกต์นะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับ ไม่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแค่นี้นะครับเอามาต่อกันปกติตัวนี้เป็นเหล็กกลมนะผมทำให้มันเป็นเหลี่ยม ให้มันเข้ากับเบอร์เบอร์ประแจได้แค่นั้นเองครับเข้าเข้ากับบล็อกได้ นะ แค่นี้ก็หมุนได้แล้วนะครับ นี่นะ สามารถทำเองได้นะครับที่บ้านนะครับผมเนี่ยแบบแบบเนี้ย ไว้หมุน อ่า โอเคเดี๋ยวผม ทำต่อไปก่อนนะครับผม นี่ฮะวิธีวิธีจะเอา ใส่เสานะครับผมก็ใส่น็อตแบบนี้นะครับใส่น็อตตัวเมีย ตัวเนี้ยไว้ด้านในแล้วก็ใส่ตัว ตัวที่ประกบไว้ด้านนอกแบบนี้นะครับเพื่อให้มันเป็นชุดเดียวกัน นะบีบกันไว้นะครับบีบสองตัวนี้ไว้นะครับ แล้วค่อยหมุนเข้าไปนะครับทีนี้นะฮะ หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับหมุนตัวล่างหมุนตัวล่างเข้าไปเดี๋ยวมันก็ เข้าไปสุดนะครับผม ทำตามนี้นะครับ วิธีเอาน็อตเข้าเพราะว่ามันมีมันไม่มี ตัวจับอะไรเลยนะตรงนี้เนี่ยไม่มีตัวจับไม่มีตัวหมุน เราก็ทำแบบนี้นะครับ เอาน็อตมาบีบกันไว้นะครับแล้วก็ หมุนตัวล่างขึ้นไปนะครับผม อ่ะตามนี้ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสาเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารถผมก็จะเยิ้มนิดนึงนะครับ เยิ้มน้ำมันนะครับ อ่าเห็นไหม ตัวนี้นะ เนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เสาเล็ก อันนี้เสาเดิม เนี่ยเสาเดิม นี่เสาใหม่นะ นะครับ นี่เป็นเสาเบอร์สิบสองนะครับ อันนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับผม เสาเดิม เสาไม่เดิมนะครับ อ่ารูรูใหญ่ไหมนะครับ เท่ากันนะครับ ใส่ได้ เนี่ย เราดูนะ ดูฝามัน ตาลายนิดนึงนะ อ่ะ นี่นะครับ อ่า ถือว่า ทำสำเร็จนะครับผม ใส่ได้เรียบร้อย เสาเรียบร้อยตรงเดะนะครับ นู่นเลย